มื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ห่อปีกล้วย
แม่น
ข้อยได้ยินแต่เขาเจ้าห่อกล้วยห่อห่อหมาก <laughs> เจ้าอย่าพาไป เจ้าอย่าพาไป ปะเนี่ย
มันสิสวย
เอา อย่าพาไป เอายางน้ำมาทัน มันสิเปียกฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ย ห่อปีกล้วยแนวใดอีกมื้อนั้นก็ไปคอบักทุเรียนมื้อนี้จะสิไปห่อปีกล้วยแนวใดอีก เสร็จล่ะ สิห่อปีกล้วย
ห่อปีกล้วย
ห่อปีกล้วย ห่อเฮ็ดหยัง ห่อปีแบบใด
เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งพอบันไดก่อน
เวลานี้ <coughs> ลุงอันของเฮากำลังเตรียมอุปกรณ์ไปห่อปีกล้วยพะนะ จักสิห่ออีหยังข่อยก็บ่เข้าใจมาแม่ <laughs> บันไดกับเจ้านี่คือคือกันพ่อใหญ่ คือกันขนาดเลยบันไดอ่ะ ไป เดี๋ยวสินำไปดอก ให้ซอยบ่
บ่เดี๋ยวก็ได้ดอก
เดี๋ยวก็ได้ดอกติ อืม อ่ะ เอาเร่งอยู่นั่นล่ะเอา เอาเสียกมานำบ่ล่ะ มันเตรียมพร้อม เอาไป คันว่าตัดกล้วยก็ขึ้นปีนทั้งหลังคาพุ่น หมู่บ้านก็ไปขอบักทุเรียน มื้อนี้มาห่อปีกล้วยอีกแล้วเอา มันสิล่มเด้อล่ะ ไปเบิ่งดูเขาเจ้าห่อแนวใด <laughs>
โอ้ใส่จังสิ
ซ้ำนั่นน่ะ ห่อปีกล้วย เอา บ่แม่นเขาตัดเอาปีไปแกงเลยบ่พ่อใหญ่
ยังบ่พอกิน
บ่พอกินจั่งใดมันยาวเลยแหมอันกล้วยนั่นแหม ข้อยก็เห็นแต่เจ้านี่แหละห่อปีกล้วยเอาผู้อื่นเขาบ่เฮ็ดเด้ <laughs> โอ้ข้อยละงึดงึดอีกแล้ว โอ้ แทนที่สิเอามีดมาตัดปีมันไปแกงใส่ปลาโลดก็บ่เนาะ ยังสิมาห่ออีกอยู่เอา แล้วข้อยสิได้กินบ่ล่ะปีกล้วยบัดนี้เอาเจ้าห่อไว้แบบนี้ เอา เอาลงมา ส่ำนี้ติ
อืม
อีหลีบ่อ้าย อีหลีติพ่อใหญ่
ห่อปลีกล้วยแหม
ห่อปีกล้วย
เอ๊ะส่ำนี้ตั่ว
ห่อปลีกล้วย <laughs> โอ้ ยังบ่เข้าใจเลยห่อเพื่อหยังห่อเพื่อหยังก็เอา บอกดู
กันคนเอา
โอ้กันคนลัก โอ้กันคนลัก โอ้เราย้านคนมาลักของเราว่าซั่น
คือห่อทุเรียนนั่นล่ะ
บักทุเรียนห่อไว้เขาเจ้ายังมาลักอยู่เลย
มันบ่ได้เบิ่งเนาะเอาบ่อยู่แหม
ติ
ก็
แล้ว
ก็เห็นถุงเขาก็สิบ่กล้าเอาดอก
โอ้เออเออห่อบ่ทันแม่นบ่มันสุกก่อนเนาะ
ห่อบ่ทัน
โอ้
ห่อทันอยู่นี่
อันนี้ห่อทันเออย้านคนมาลักปลีกล้วยพะนะ เอา แล้วเราไปบัดนี้
แล้วแล้ว
แล้วแล้วติ
เดี๋ยวก็มาเบิ่งอีก
เออ เออบันไดนั่นเออเข้ากันแฮง เอาไป
มาแหม
บ่ไปนำดอก